ท่านผู้ฟังที่เคารพครับ สารสวนชวนคิดวันนี้ ขอน้อมนำเอา มรดกธรรมของพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณหลวงปู่ พุทธทาสภิกขุ มาฝากท่านที่เคารพ ใน หัวข้อที่มีชื่อเรื่องว่า พึ่งตนพึ่งธรรม สืบเนื่องจากว่า สังคมปัจจุบันนี้คนส่วนใหญ่ แม้จะเอ่ยปาก แม้จะกล่าวสวด ว่า พุทธัง สรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ แม้จะสวดอยู่อย่างนี้ท่องบนอยู่อย่างนี้ ทุกวันทุกคืน แต่ก็ยังมีจิตใจที่ ยังไม่อาจที่จะ เข้าถึง ซึ่งคำสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ ท่านเหล่านั้น แม้จะกล่าวสวดอย่างนี้ยังไม่อาจจะพึ่งตนพึ่งธรรมได้ ทำไมจึงกล่าวเช่นนี้เนื่องจากว่าสังคมส่วนใหญ่นั้น นับถือที่พึ่งภายนอก นับถือสิ่งที่เป็นปาฏิหาริย์ นับถือสิ่งที่เป็น อิทธิฤทธิ์ เช่นนับถือเทพเจ้าเหล่าเทวดา นับถือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ อย่างนี้เป็นต้น การนับถือสิ่งเหล่านั้น อ้อนวอนขอร้องสิ่งเหล่านั้นมาเป็นที่พึ่งมาเป็นที่ระลึก แสดงว่า ท่านไม่ได้พึ่งตน ไม่ได้พึ่งธรรม แล้วไม่อาจจะเรียกว่าเป็นชาวพุทธที่แท้จริงได้ เพราะฉะนั้นสารวันนี้ จึงนำเสียงธรรมของพระเดชพระคุณที่คุณหลวงปู่มาฝากท่าน ในประเด็นว่าพึ่งตนพึ่งธรรมต่อไปนี้ขอเรียนเชิญท่านติดตามรับฟัง เรื่อง พึ่งตนพึ่งธรรม ซึ่งเป็นมรดกธรรมของพระเดชพระคุณท่านหลวงปู่พุทธาภิกขุขอเชิญรับฟังรับชมในโอกาสนี้ขอบคุณครับ
ท่านสาธุชน <coughs> ผู้สนใจในธรรมทั้งหลาย อาตมาถือโอกาสแสดงธรรมด้วยการบรรยาย อย่างธรรมดา เพื่อสำเร็จประโยชน์ โดยสะดวก <coughs> เดี๋ยวนี้ท่านทั้งหลายมา นั่งกันอยู่ใน สถานที่นี้ ในลักษณะเช่นนี้ ในโอกาสที่ท่านทั้งหลาย ทำสิ่งที่เรียกกันว่า ทัศนาจร ขอให้จำ ไว้ในความรู้สึกว่าเดี๋ยวนี้เราได้มานั่ง กันอยู่กลางดิน โอกาสที่จะนั่งกลางดินอย่างนี้ มีน้อย แต่เมื่อได้นั่งกลางดินก็มักจะโกรธ ขัดใจ ว่าไม่สมเกียรติ เป็นต้น นี่มันคนโง่ เพราะว่ากลางดินนั่นแหละเป็นสิ่ง สูงสุดเป็นที่สูงสุด เพราะว่าพระพุทธเจ้าท่านประสูติกลางดิน เพราะว่าพระพุทธเจ้าท่านตรัสรู้ก็กลางดิน เพราะว่าพระพุทธเจ้าท่านสอนแสดงธรรมทั่วๆไปก็ส่วนมากที่สุดกลางดิน จนจะกล่าวได้ว่าพระไตรปิฎกทั้งหลายมันเกิดขึ้นกลางดิน แสดงที่วัดก็กลางดินแสดงที่ไหนก็กลางดินระหว่างเดินทางก็กลางดิน ที่อยู่ของพระพุทธเจ้าก็พื้นดิน แล้วในที่สุดท่านก็นิพพานคือตายนะกลางดิน มันไม่มีอะไรที่ไม่ใช่กลางดิน ฉะนั้นเราควรจะพอใจไอ้สิ่งที่เรียกว่าแผ่นดิน ให้มันเกี่ยวกับพระพุทธเจ้าอย่างนี้ ฉะนั้นเมื่อได้เป็น อย่างนี้คือมานั่งกันอย่างนี้ก็ขอให้จำใส่ใจไว้ ไม่ลืมเสีย ว่าคืนนี้เราได้มานั่งกันกลางดิน เป็นที่ระลึกแก่พระพุทธเจ้า ผู้ประสูติกลางดินตรัสรู้กลางดินสอนกลางดินอยู่กลางดินนิพพานกลางดิน ถ้าทำใจได้อย่างนี้ มันจะง่าย หรือมันจะใกล้ ต่อ ธรรมะอย่างยิ่ง เพราะมันไม่ทะเยอทะยาน สิ่งที่ นิยมกันว่าสวยงามหรูหรามีเกียรติ ล้วนแต่เป็นเครื่องส่งเสริมกิเลสทั้งนั้นแหละ เมื่อนั่งกลางดินอย่างนี้มันไม่มีโอกาสที่จะส่งเสริมกิเลส เมื่อไปแสวงหาที่สวยงาม สำราญกาย สำราญใจอะไรต่างๆนั่นน่ะมันส่งเสริมกิเลส ควรจะพยายามอยู่กันให้ต่ำๆ จิตใจมันจะได้เป็นไปในทางสูง ถ้าเป็นอยู่ทางกายมัน สูงของกิเลสแล้ว จิตใจมันก็ลงต่ำ นั่นช่วยกันระมัดระวังให้ดีให้มีการกระทำชนิดที่ จิตใจสูงไว้เสมอไป ไม่ว่าทำอะไร ทำหน้าที่ทุกอย่างอยู่เป็นประจำว่าการทำมาหากินการเป็นการอยู่การ แสวงหาทรัพย์การเก็บอะไรต่างๆเพื่อจะดำรงชีวิตเนี่ย ส่วนที่ดำรงชีวิตนั่นขอให้เป็นไปในลักษณะที่เรียกว่า ต่ำหรือสันโดษหรือพอดี อย่าให้มันเกินพอดี อะไรอะไรอย่าให้มันเกินพอดี ทุกอย่างจะหามาก็ให้เกินพอดีจะ มีว่าจะเก็บรักษาก็อย่าให้มันเกินพอดีมันจะถูกต้อง คือมันไม่เป็นทุกข์ กินเก็บแต่พอดีนี่มันจะมีเหลือสำหรับช่วยผู้อื่นบ้างแล้วมันก็ลดกิเลสลง ถ้าเอาเกินพอดีมันไม่มีวันพอมันก็กินหมดแล้วมันก็ส่งเสริมกิเลสให้ยิ่งยิ่งขึ้นไป มันกินเก็บไม่พอมันก็ต้อง เดือดร้อน ฉะนั้นถ้าเราเป็นอยู่ชนิดที่พอดีคือไม่เกินไม่เป็นส่วนเกินแล้วก็ ดีมาก มันต้องตามหลักธรรมะ ในพระพุทธศาสนาที่เรียกว่า พอดี คือมัชฌิมาปฏิปทานะแปลว่าพอดี ก็แปลว่าอยู่ตรงกลาง การดำเนินชีวิต ที่พอดีที่ถูกต้องตามกฎของธรรมชาตินั่นแหละ เป็นพุทธศาสนาเป็นธรรมะอยู่ในตัวมันเอง เรียกว่าปฏิบัติให้ถูกต้องนั่นแหละเป็นตัวธรรมะอยู่ในตัวมันเอง แล้วเราก็จะ ได้ชื่อว่ามีการปฏิบัติธรรมะอยู่ตลอดเวลา พระพุทธเจ้าท่านตรัสว่า อัตตทีปาอัตตสรณาอนัญญสรณา จงมีตนเป็น ที่พึ่งมีตนเป็นสรณะ อย่ามีสิ่งอื่นเป็นสรณะเลย ธรรมทีปาธรรมสรณาอนัญญสรณา จงมีธรรมะเป็นที่พึ่งจงมีธรรมะเป็นสรณะอย่ามีสิ่งอื่นเป็นสรณะเลย นี่หมายความว่ามีตนเป็นที่พึ่งนะคือมีธรรมะเป็นที่พึ่ง ถ้าจะมีตนเป็นที่พึ่งต้องทำให้ตนมีธรรมะ